สวัสดีครับพี่น้อง แม่ไปจ่ายตลาดมาครับ ได้อิหยังมาตั้งว่าหลายอย่างเนี่ยบุนี่ อันนี้คือสิแม่นข่าอ่อนครับ โอ้ ได้ปลาอีหือ อิหยังน้อยเลียงๆ นี่ คือสิแม่นบักเอิกครับ ใส่ตำบักหุ่ง อิหยังเนี่ย ปลาแห้งครับ นี่ โอ้ ปลาแห้ง 75 บาท นี่บักพริก กระเทียมครับ เครื่องครัวเรือนครับพี่น้อง ผัก ให้หน่อไม้ส้มมาพร้อม คือสิแม่นเมนูหยังบุนี่เนาะครับ รอเบิ่งนะครับพี่น้อง หอมอีหยังครับพี่น้อง มาเบิ่งดู คุณแม่ครับ เฮ็ดอีหยังนะครับ
ทอดปลาขี้โก ปลาขี้โก
โอ้ ทอดปลาขี้โก นี่
ปลาขี้โก
หนึ่งเมนูติครับ
จ้ะ ปลาขี้โก คือปลาหัวขาด
พี่น้อง
มันเป็นนักเลงอะไร ครับ มันเลยหัวขาด
มีหยังอีกบ่ครับเมนูมื้อนี้ นอกจากทอดปลาขี้โก
มี ผ้าปลาทูใส่แตงนะพี่น้อง
ครับพี่น้อง
เป็นวัตถุ
โอ้ ได้ครับ
วัตถุ นี่มีแตง นี่หอม นี่ปลาทู
เบิ่งพี่น้อง
ก็น้ำปลาร้า
ครับ
น้ำปลา ผงชูรส ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว
ครับ
ปลาทูดิบเขาก็นี่แหละพี่น้อง ข้าวหอม
พี่น้องเคยกินบ่เนาะ ผ้าปลาทูใส่บักแตงว่าซั่นครับ
เคยกินบ่พี่น้อง
แต่ว่าเป็นเมนูมักของครอบครัวเลยเด้ครับเนี่ย เมนูนี้ครับ
เมนูของโปรดพ่อ
ครับ พ่อมักครับ ทอดปลาขี้โกเสร็จแล้ว จั่งเบิ่งตอนนั้น
ไปทำตอน
อันอีแม่น ผ้าปลาขี้โกนะครับเนาะ โอ้ ผ้าปลาขี้โก ท่านว่าผิดครับ อัน
ผ้าบักแตงจ้ะ
ผ้าบักแตงใส่ปลาทูครับ
ผ้าบักแตงใส่ปลาทู ปลาขี้โก
โอ้ ครับ มาเบิ่งบัดนี้ครับ พี่น้อง มาเบิ่งอีแม่ผ้าปลาทูครับ โอ้ เหลี่ยมตาเนี่ยเด้อครับ
ไอ้พี่น้อง มานี่ลงมือทำกับข้าวกัน บักแตงลงนะพี่น้อง แตงลง แล้วก็ปลาทูที่เราเตรียมไว้ลงไปเลย ใส่นี่ให้แหละพี่น้อง แป้งนัว
แป้งนัวคือเก่าครับ
ใส่หลาย พี่น้อง แซ่บหลาย บ่ใส่หลายเนาะพี่น้อง มื้อนี้ พี่น้องเป็นห่วงพ่อว่าพ่อผมบ่มีซั่นว่ะ เฮ้ มีข้าวคั่ว บ่ได้ตำเองหรอกพี่น้อง ซื้อเอา
ตำบ่ได้ครับมันเป็นห้องพักครับ
เฮาเฮ็ดงานมัน เฮาเฮ็ดงานมันนั่นบ่ค่อยมีเวลาพี่น้องย้านเพิ่นขิวก็บอกพี่ก็ย้านเพิ่นขิวมีแต่แนวซื้อพี่น้อง
เป็น ย้านเพิ่นฉิว อาหาร
เพราะว่ามันบ่แม่นบ้านเฮาเนาะมันอยู่ตลาดมันอยู่ในเมืองสิมันบ้านซองสิย้านเพิ่นนั่น ต้องใส่หลายพี่น้องมันเผ็ดเนาะ น้ำปลาร้าขาดไม่ได้
พวกนี้ต้องเขย่าก่อนดื่มบ่เนี่ยแม่ <laughs> จั่งสิเข้มข้น้
<laughs> โอ ย โอ้ยมันโลพี่น้องมันโลมันโล
โอ้ บ่ได้ย้านเดะครับบ่าวค้อก็กินเค็มเติบอยู่ครับ
<laughs>
<laughs>
ปลาจังน้อยนะพี่น้องเนาะ
โอ
หอมล้งนะพี่น้อง หอมมัน
ส่ำนี้ก็หอมแล้วครับ
ตะไคร้อ้วนหอมใบมะกรูดใบโอใบหอมป้อมใบนี้ฮะพี่น้อง
ครับ เว้าถูกๆผิดๆแหน่เด้อพี่น้องมาเมียๆ
โอ้ยซาผู้เฒ่าเนาะพี่น้องเนาะ เว้า อันนึงไปอันนึงล่ะพี่น้อง
อันนี้ก็เสร็จแล้วบ่ครับคุณแม่น่ะ
โอ้ยอันนี้บ่ยากเลยพี่น้องเฮ็ดง่ายง่าย
เนาะ ครับ
แต่ก็แซ่บๆแบบบ้านๆเฮา
ครับ อาหารเพื่อสุขภาพครับ เขาเอิ้นว่าอิหยังกับแม่ว่าหั่นเขาเอิ้นว่าอิหยังกับเมนูเนี่ย
โอ้หน้าตาก็งามเลย ข้าปลาทูใส่แตง
โอ้
ซิมดูบ่พ่อซิมดูพ่อบ่พ่อซิมดูซิมดู
เอาหยังซั่นก็ เอาได้ครับ
ซิมดู
ชิมดู
ซิมดู เป็นได้บ่พ่อ แซ่บคือเก่าบ่
แซ่บคือเก่าครับสุดยอดมาก
จ้าจ้าจ้า
ท่านก็
แล้วค่อยไปกินกันเนาะจ้า
ครับกินกันเลยครับ มื้อนี้ก็กินข้าวเช้าครับพี่น้องครับสวัสดีคร
สวัสดีจ้า
ับ
สวัสดีสวัสดีพี่น้องฟังไทยฟังลาวแล้วก็ฟังอยู่ต่างประเทศด้วยจ้า
ครับ ครับ สวัสดีทุกคนครับว่าข้าวแซ่บคือเก่ามื้อนี้ มาแนะนำมีเมนูอย่างแน่นะครับของคุณแม่อันนี้ของคุณแม่ทำครับเนี่ยเป็นข้าวปลาทูครับ
มีหยังแน่ล่ะบ่พ่อ ข้าวปลาทู
อันนี้ของน้องกิ๊ฟ
ปลาขี้โก
ทอดปลาขี้โก
ปลาขี้โก
อันนั้นน้องกิ๊บเพิ่นมากหลายครับข้าวห่อ ครับอันนี้ก็ผักนานาชนิดครับ
มีบักแตง
อันนี้
มันละของเจ้าของแม่
<laughs> ครับอันนี้ผักใบบัวบกที่แม่น่ะ
ผัก ใบบัวบก
ครับของแซ่บทั้งนั้นเลยครับ
ผักไอ้ ผักกะแยง
ครับ
ผักทั่ว
มีหน่อไม้
ทั่วพี่น้องมีหน่อไม้
มาสักกะลงมือเลยครับ
มาพี่น้องกินน้ำกันจ้า
โอ้ลืมบอกพี่น้องที่พ่อกับบ่สบายอีกแล้วพี่น้องมื้อเนี่ย
มื้อนี้พ่อบ่สบายเด้อพี่น้องพ่อเหงือกบวมหมวกบวมเหงือกบวม
แม่จังว่าปวดแขวเหงือกบวมนะครับ เหงือกบวม
เหงือกบวมหย่ำยังก็บ่ได้ พ่อเดี๋ยวบ่ได้มากินน้ำหมู่
ครับ
กินน้ำพี่น้ำน้อง
เหียกันเลยครับพี่น้อง
ปลาทู
ผมจะออกกามั้งพี่น้องเอ้ยท่านได้อาบน้ำอยู่แม่ก็ได้
นะพี่น้อง ปลาทูเป็นคำเป็นตอนอยู่เอาม้วนมันโลด แองปานนี้ล่ะ พี่น้องคำใหญ่ๆแซ่บเหมือนกันจ้ะ
ไปบัวครับเนี่ย
เอา
มันแก้อะไรได้บ้างแม่
ไม่ได้หลายอย่าง
ทำไง
อย่างแบบ
ทำไงมา
สมานแผล
มานั่นนี่บอก
สมานแผลจ้ะไปบก สมานแผล
พี่น้องหูจักบ่นะครับปลากิโกนะครับปลากิโกทอด เป็นปลาทะเลด้วยเนาะแม่เนาะ
เป็นปลาช่อนทะเลปลาคอทะเล พี่น้องเนี่ย
มันไม่มีหัว
ผมว่าพี่น้องเป็นคนจะเงินไปกี่ปัว เป็นเก่งหลาย มันเขาก็สิเปรียบเทียบว่าเป็นนักเลงแหละพี่น้อง
แม่นบ่บัว
แม่มียายบอกแม่ฟังเป็นนักเลงมานี่เพิ่นได้หัวขาดนะพี่น้องเพิ่นก็เล่นไปขี้โก ผู้เฒ่าเว้าก็เว้าต่อไปจังแม่นบ่แม่นดอกเว้าต่อมาซื่อพี่น้อง
นิทานครับนิทานเราทุลูกทุหลานฟัง
นิทานเว้าสู่ พี่สู่น้องฟัง ไปบ่พี่น้อง
ใช่ครับพี่น้องที่พ่อปวดเจ้าแม่มา
คือของมักเพิ่นนี่
กิน
ผ้าปลาทูนี่พ่อเพิ่นมักๆเลย เป็นเลยนี่แหละเพิ่นกินแซ่บมันน่ะ เอากระแยงพี่น้อง เอากระแยงกับเป็นยาหลายอย่าง กินเป็นกับลาบกับก้อย แล้วก็ไม่ก็แซ่บ กินสดก็แซ่บ
หมกได้บ่แม่
ฮะ
หมกใส่จังกบใส่อีหยังใช่ไหม
หมกได้หมกแห้งนั่นคือเป็นแค่ไฟตูนเนี่ยหมกให้ปลา
แล้ว
แต่เพื่อเจ้าบ่บาก่อนมาละ
น้องก็ครับ
ดู
มันออกมันๆเนี่ยพี่น้องก็บ่ได้ขมแฮง นี่ก็หอม
พ่อว่าอยู่เหงาลำบากกว่า
ครับ ปวดเจ้าอะไรพี่น้องอ้าปากก็บ่ได้
ปวดเหงือกเนี่ยบวม
น้ำหัวตะมันออก ทั้งนั้นครับ
พ่ออยู่กับเวิร์ด
จะได้เฮ็ดข้าวต้มให้กินครับ อยากได้วุ้นอ่ะ
พี่อยากลองมาละ อืม
สาวกิ๊บอยากร้องพี่น้อง พี่น้องลองลุ้นด้วยว่าสาวกิ๊บกินเบิร์ดหน่อยบ่
กินกับพี่น้องครับแม่
ปลาทู
ข้าวปลาทูครับมันขอบกัน
พี่ว่ากินได้
อืม
มันๆใช่ไหมก็ไม่ขมอ่ะ
ไม่ขมนะหวานเป็นลมขมเป็นยา
เออแม่
ยารักษาภายในครับ
กินบ่กินได้พี่น้องเอ้ย
ดีต่อสุขภาพทั้งนั้นแหละครับ
เห็นแม่กินกับอย่างเนาะ
เป็นงานฮ้อนหลายว่าตัว เป็นพื้นพี่น้องพื้นคันขึ้นเต็มตัวอยู่
พี่น้อง ถามว่าแม่เฮ็ดงานอยู่ไส เฮ็ดอยู่นำกันจ้ะ สามคนแม่ลูกเฮ็ดอยู่นำกันพ่อจังเฮ็ดอยู่ต่างหาก คือพ่อเฮ็ดอยู่ผู้เดียว สามคนอยู่นำกัน
ก็ซอยครับพี่น้อง
พ่ออยู่ซอย8แม่กับลูกอยู่ซอย7เปิดหาผักกินได้บ้างก่อน
ยังไง
เปิดหอม นะ หอมปะ
ประมาณหมดแล้ว
โอ้เก่งเก่งเก่ง
กินได้เยอะๆยิ่งดีนะ
บางทีก็สิพัฒนากินสิมื้อเรื่อยๆมื้อละหน่วยมื้อละก่อนมื้อละสองหน่วยไปพี่น้อง พี่น้องก็รอลุ้นเบิ่งว่า น้องจิ๊บสิกินหลายสุดได้มื้อละจักหน่วยพี่น้อง มาติดตาม มาเด้อกินได้เรื่อยๆ
กินยาก็ว่าดี กินยาระบาย
จ้าสบายเนาะ อ่ะ กินเด้อมาลาเนี่ย เอ้าแม่มาลาด้วย
ไม่ใช่มาละแตงกวา
มาลาเดี๋ยวแต่งก่อน ต้นหอมนี่การแก้ภูมิแพ้เลยพี่น้อง
ว่าประเภทว่าผักนี่มันบักแจกเนี่ยครับมันกินไง
แสดงว่าผมตัวจิ
ต้องตัว บางคนว่ามันเหม็นเขียวเลยครับ จะเป็นยังไงบ้างก็ว่ามากินผักเลยครับ แล้วมันต้องกิน
ว่าต้นหอมหุ่นกับหุ่นดังกับพ่อเพิ่นว่า แก่ผู้แพ้เนาะบางก่อนมันถึงหุ่นดังอ่ะ
คนกินผักได้ดีไม่อ้วนด้วย
เนาะ
แล้วก็เอาน้ำท้องกันนะครับน้ำแข็ง
มัน หัวที่กินแต่หยาคือวันแต่แบบเก็บ หัวที่กินแต่หยาอะ หอมปั๊มพี่น้องหอมปั๊มไหมคะ
เอาน้ำให้แม่ด้วย
แซ่บพี่น้องแซ่บ
พักกันเริ่มอิ่มกันแล้วครับพี่น้องมาเนี่ย ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ กินต้นหลังไม้นะครับลาไปก่อนครับอาบน้ำ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวก็
พักผ่อนฝากไลค์กดแชร์ให้
แซ่บคือเก่าเลยจ้า
แซ่บคือเก่าในเด้อครับ
น้องเป็นคนน้องใหม่คอยบอกคอยสอนก็
ติเตือนได้จ้า
ติเตือนน้องได้
เข้ามาคอมเมนต์ได้จ้ะ
ให้ปรับปรุงแบบใด ก็ฝากไปพี่ทุกคนค่ะ ฝากบ่าวพ่อแซ่บ
ครับขอบคุณ FC ทุกคนครับ
คือเก่าเลยจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ